สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว โกปิโก้นะครับคันนี้เข้าใหม่นะครับเป็น Mark Three นะครับร้อยยี่สิบนะครับ ใครหา มีคนโทรมาถามนะครับ ว่ามี Mark Three ไหมนะครับ เนี่ย มีเข้ามาแล้วนะครับ Mark Three นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ราคา จับต้องได้นะครับสี่แสนสองหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ สี่แสนสองหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ นะครับ มีเอกสารอินวอยนะครับ เอกสารอินวอยนะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ แอร์เย็นนะครับ มีแอร์ทับแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เอวแน่นนะครับ มีสลักปุ้งกีซีลกระบอกรั่วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทำไอเปลี่ยนซีลกระบอกให้นะครับ สีสันเดิมๆนะครับ สีเหลืองนะครับ ติดตัวในพื้นปูนได้นะครับนี่ครับ ติดตัวในพื้นปูนได้ถือว่าตัวเดินแรงดีนะครับ นะครับจะมีควันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่โหลดนะครับ ใครหาไว้ใช้งานโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปดหกแปดนะครับ สี่แสนสองหมื่นบาทนะครับ ครับ อยากได้ราคาไหนโทรมาสอบถามได้ครับ ขายได้ขายนะครับ สี่แสนสองหมื่นบาทต่อรองได้นะครับนี่ ยกตัวเดินโอ้โอ้ โอ้ นี่ครับตัวเดิน ยกตัวได้นี่ ถือว่ายังมีแรงเยอะนะครับ นี่ครับ
ระบบได้เลยนะ
เป็น ขีดไหนพี่
ระบบเนี้ย
ขีดไหน
สี่ สี่สาม
ขีดสามอ่ะ ร้อยยี่สิบขีดสามใช่ไหม
ร้อยยี่สิบกี่สามมาที่
โซ่ เฟรมก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวใครเอาเดี๋ยวพ่นสีดำให้นะครับนี่ ลูกเลอร์ไม่มีแตกนะครับ เดี๋ยวใครเอาเดี๋ยวพ่นสีตัวโอ้พ่นสีให้นะครับเนี่ยโซ่ลิงหนานะครับ ลิงยังหนาอยู่นะครับบูทไม่มีแตกนะครับ ใครหา sprocket เต็มๆนะครับเนี่ย ใครหาไว้ใช้งานนะครับหน้าแล้งนี้ครับ หน้าแล้งใกล้จะมาถึงนะครับใครหาไปใช้งานนะโทรสอบถามได้เลยนะครับนี่ เอาไปใช้งานได้นะครับ ครับ นี่ครับ เป็นร้อยยี่สิบนะครับไม่ใช่ร้อยนะครับ ข้างล่าง เดี๋ยวพามาดูฝั่งปั๊มนะครับ มีเอกสารครบนะครับเอกสารอินวอยนะครับ นะ สปอกก็ไอ sprocket ก็เต็มเต็มอยู่นะครับโซ่หนาลิโซ่ลิงหนามากนะครับ ไม่มีแตก เรา เปลี่ยนน็อตให้ใหม่นะครับน็อตไหนที่มันหลวมนะครับเราเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนใหม่ใบแท็กตัวไหนที่ ใบแท็กตัวไหนที่ ใบแท็กตัวไหนที่ว่ามัน มันหักมันงอครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยเฟรมก็ประมาณนี้นะครับใครเอาเดี๋ยวพ่นสีดำให้นะครับเฟรมนะครับ ใครเอานะครับ นี่ครับเฟรม ประมาณนี้เลยเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เดี๋ยวสวิงก็แห้งอยู่นะครับ ในการ์ตูนนะครับ ถือว่าเดิมๆนะครับ ถือว่าเครื่องยังแน่นดีอยู่นะครับ ใครหารถราคาย่อมเยาไว้ใช้งานนะครับสี่แสนสองหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ นะครับ ตัดไฟฟ้าออกแล้วนะครับเนี่ยตัดไฟฟ้าออกนะครับ ดึงสายนะครับ ไฟฟ้าออกแล้ว ฝากระโปรงมี นะครับฝากระโปรงมีนะครับ สีสันประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ซีลกระบอกเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับตัวที่รั่วซึมนะครับนี่ครับ อาร์มก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ป่ามานะครับ แต่ว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเนี่ย สี่แสนสองหมื่นบาทนะครับ ต่อรองนะครับเดี๋ยวส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับเอกสารครบ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้มีอยู่นะครับเดี๋ยวใส่ให้นะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ แอร์มีนะครับ นี่ครับ คันเร่งเป็นคันเร่งมือเลยนะครับนี่ คันเร่งเป็นคันเร่งมือแล้ว นี่ครับ คันเร่งเป็นคันเร่งมือนะครับ ไฟฟ้าตัดออกแล้วนะครับแต่ราคานี้ก็ เอาไปใช้งานได้อยู่นะครับเอกสารอินวอยนะครับ นี่ครับกุ้งกีก็พอได้นะครับกุ้งกี สี่ฟันนะครับ นะครับ กุ้งกีสี่ฟันนะครับ ซีลกระบอกตรงนี้มีรั่วซึมนะครับมีจุดเดียวนะครับ สามกระบอกนะไม่ซุไม่ซึมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ นะครับกุ้งกีถือว่ายังสวยอยู่ นะครับนี่ ใครหาก็โทรสอบถามได้เลยครับเบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปดหกแปดนะครับ รถอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับมาร์คทรีนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ ซื้อสดไปเลยนะครับสามสี่แสนสองหมื่นบาทนะครับ แต่ต่อรองได้นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนาย แม็คโคซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ